คำสอนของหลวงปู่ทวด หัวข้อไม่สิ้นสุด แม่น้ำ ทะเล และมหาสมุทร ไม่มีที่สิ้นสุดของน้ำฉันใด กิเลส ตัณหาของมนุษย์ ก็ย่อมไม่มีที่สิ้นสุดฉันนั้น คำสอนของหลวงปู่ทวด จากคำสอนของหลวงปู่ทวด เรื่องไม่มีที่สิ้นสุดนี้ จะเห็นได้ว่าความเป็นมนุษย์ ถ้าเรายังไม่หลุดพ้นจากความเป็นตัวตน ความเป็นมนุษย์นี้ จะสิ้นสุดกิเลสตัณหาก็หาได้ไม่ ดังนั้นต้องจัดการกับเรื่องตัณหา ราคะ ความอยาก อุปาทาน ความยึดมั่นในตัวตนออกเสียก่อน ก็น่าจะสิ้นสุดของกิเลสได้เช่นกัน สวัสดีครับ